สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับคาบวิทยาคำวิทยาการคำนวณนะครับในเรื่อง อ่า การยังอยู่ที่การแก้ปัญหาอยู่นะครับโดยในคาบนี้จะเป็นวิธีการที่เราใช้เหตุผลนะครับในการแก้ปัญหาเอาก่อนอื่นนะ คาบที่แล้วเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาโดยที่ บอกถึงการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยเราต้องใช้การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบอย่างเป็นขั้นตอนนะครับถึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีถูกไหมต้องมีการวางแผนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ทำอะไรถึงจะได้การแก้ปัญหาที่ดีนะครับ ใครยังไม่ส่งงานในคาบที่แล้วนะก็ดูคลิปแล้วก็ย้อนดูคลิปแล้วสามารถ ส่งได้นะครับหรือทักมาขอคลิปก็ได้นะเดี๋ยวครูโอ๊ตส่งกลับไปให้นะครับ ทีนี้ มาถึงคาบนี้นะครับเรายังอยู่ในการแก้ปัญหาแต่เป็นการแก้ปัญหาเชิงเหตุผลนะ เหตุผลในที่นี้นะครับคำว่าเหตุผลเนี่ย คำว่าเหตุผลมันคือ นะอ่ะมันเกิดจากสองคำครับ เหตุคือ สิ่งที่ทำอ่า สิ่งที่ทำ สิ่งที่ทำเช่นครูโอ๊ตเขียน อ่าครูโอ๊ตเขียนโต๊ะอ่าครูโอ๊ตเขียนโต๊ะผลคือโต๊ะเลอะนะครับเพราะนั้นผลมันคือสิ่งที่เกิดนะครับ แต่มันทำไมกันมันส่งมันส่งผลซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผลเนี่ยมันทำให้เรา มันจะ มันทำให้มีประสิทธิภาพขึ้นไปเพราะว่าเราจะมีการคิด ไต่ตองก่อนว่า สิ่งเราทำสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดอะไรนะเกิดจากสองคำเห็นไหม สิ่งที่ทำและสิ่งที่เกิดนะเราทำอย่างนี้มันจะเกิดอะไรนะครับเอามาดูกันมันคืออะไร เปิดไปที่หน้าสิบสองนะครับตอนนี้เราใช้เล่มนี้นะเล่มเดิมนะครับมีอยู่เล่มเดียวนี่แหละนะเล่มเนี่ยเล่มน้องใส่แว่นเนี่ย นะ อืมหน้าสิบสองสักครู่นะ อ้าวนะครับวันนี้หน้าสิบสองของเรานะ อธิบายนะใครมีน้องนะใครมีเด็กเล็กอยู่ที่บ้านนะครับ ให้นักเรียนมีอธิบายวิธีการนะครับชงนมนะเราว่าเราทำอย่างไรได้บ้างนะ ทำอย่างไรได้บ้าง วันนี้ครูโอ๊ตก็เอาวิธีมาสองวิธีนะครับมานำเสนอเรานะ วิธีอ้าวไปพร้อมกันสองวิธีเลยวิธีแรก นะครับเริ่มต้นด้วยการตักนมผงใส่แก้วแต่บางคนก็บอกอีกวิธีนึงบอกว่าเติมน้ำร้อนใส่แก้วนะครับอ้าวมันไม่รู้อันไหนถูกไม่รู้แหละ นะ เติมน้ำร้อนอ่ะเทนมเสร็จปุ๊บวิธีแรกบอกว่าเติมนมเสร็จปุ๊บแล้วก็เติมน้ำร้อนต่อนะครับแต่อีกอันบอกว่าเติมน้ำร้อนเสร็จปุ๊บก็เอา ตักนมผงใส่ใส่แก้วที่มีน้ำร้อนนะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็จบ สองวิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาในการชงนมผงเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลลัพธ์มันทำไม อ้าวไม่ใช่ วิธีการเริ่มต้นมันแตกต่างกันถูกไหมเพราะอันนึงใส่นมผงก่อนอีกอันนึงใส่น้ำร้อนก่อน แล้วถามว่าอะไรถูกอะไรผิด ไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดแต่สุดท้ายแล้วเราได้อะไรเหมือนกัน อ้าว นะครับเราได้การจบที่เหมือนกันคือเรามีนมนมนมชงเนี่ยให้น้องเรากินเหมือนกันนะครับนะ เพราะนั้นมันสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ต้องการจะบอกคือวิธีตอนที่เราจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะ อาจจะไม่ต้องใช้วิธีเดียวกันในการแก้เพียงแต่ว่าอาจจะมีหลายวิธีในการแก้ปัญหาปัญหาเดียวเนี่ยนะ โค้ชมีปัญหาเนี่ยไอ้วงกลมเนี่ยสมมุติเป็นปัญหาโค้ชอาจจะใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาอาจใช้วิธีเส้นตรงแต่บางทีโค้ชอาจใช้วิธีการซิกแซกหน่อย ในการแก้ปัญหาก็ได้หรือใช้วิธีการ คดโค้งหน่อยในการแก้ปัญหา ก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่นะเวลาไหนเร็วกว่าเวลาไหนช้ากว่านะครับแล้วแต่ พูดง่ายคือมีหลายวิธีในการแก้ปัญหาปัญหาเดียวเอาไปต่อ นะครับ นักเรียนสังเกตภาพนะไปหน้าสิบสี่นะครับย้อนข้ามหน้าสิบสามไปนะไปหน้าสิบสี่นะครับโค้ชมีเส้นทางในการไปโรงเรียนอยู่นะครับ เขาบอกว่า โจทย์คือเส้นทางเนี่ยทางตรงอ่ะ เอามีปากกาขีดเส้น เส้นทางนะครับทางตรงจากบ้านไปโรงเรียนมีการจราจรแน่นหนานะครับนะอันนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้มีจราจรที่แน่นหนานะครับ ทางในเมืองเนี่ยนะเส้นทางในเมืองเนี่ยเส้นทางในเมืองคือเส้นนี้นะนะ การจราจรเนี่ยมันแน่นหนานะครับแต่ เส้นทางนอกเมืองเนี่ยเลี่ยงจากจุด เลี่ยงจากจุดชุมชนนะครับเลี่ยงจากชุมชนนี่คือชุมชนนะมันก็เลี่ยงจากชุมชนแต่มันจะระยะทางไกลหน่อยนะครับเพราะมันอ้อมออกมาเห็นไหม แต่การจราจรมันไม่หนาแน่นนะครับนักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับในการเดินทางสองเส้นทางนี้ อ้าวมาดู นักเรียนมีวิธีการเดินทางไปอย่างไร ลอง ลองลองคิดดูนะครับลองคิดดูก่อน ก่อนจะโค้ชจะเปิดเฉลยเอาลองดู ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า pause คลิปเลยนะครับใครอยากใช้ความคิดตรงนี้ pause กดหยุดคลิปแล้วลองลองเขียนตอบดูใช้ดินสอก็ได้นะครับว่ามันถูกไหมไม่ถูกก็เราก็ค่อยลบแก้ก็ได้นะครับ การเรียนรู้เกิดจากการใช้ความคิดนะอ้าว เฉลยนะครับนักเรียนวิธีการเดินไปวิธีใดบ้างนะอ้าว เดินไปโรงเรียนด้วยวิธีการถีบจักรยานนะครับ เดินไปโรงเรียนก็ได้นะไปจักรยานก็ได้ผู้ปกครองไปรับไปส่งก็ได้นะหรือไปโดยรถโดยสารประจำทางก็ได้นะครับ อย่างโรงเรียนวัดช่างเหล็กของเราอาจจะยังไม่มีรถโดยสารประจำทางเพราะโรงเรียนเราอยู่ในซอยเล็กถูกไหมแต่เดินไปนี่มีแน่นอนถีบจักรยานนี่มีแน่นอนหรือให้ผู้ปกครองไปส่งนี่ก็มีแน่นอนนะครับ วิธีการเดินทางที่รวดเร็วที่สุดเพราะเหตุใดนะครับตามความคิดของเราเนี่ยอาจจะต้อง ใช้ความคิดสักนิดนึงอันนี้ ผู้ปกครองไปส่งรวดเร็วที่สุดนะเพราะยานพาหนะเดินทางได้รวดเร็วเพราะผู้ปกครองไปส่งต้องใช้มอเตอร์ไซค์แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมนะครับไม่ต้องจอดรถรับนักเรียนหลายคนนะครับนะ บางทีไปกับรถประจำทางเนี่ยนะถ้าไปกับรถประจำทางอาจจะต้องกว่าจะถึงเนี่ยโรงเรียน รถเมล์เนี่ยแวะแวะบ้านหลังที่หนึ่งอ่าแวะป้ายสองแวะป้ายสามกว่าจะถึงโรงเรียนนะครับก็มันก็จอดเยอะนะเพราะนั้นวิธีที่เร็วที่สุดจากสามวิธีนี้ก็คือการมากับรถผู้ปกครองนะครับ ต่อไปวิธีเดินทางใดประหยัดที่สุดเพราะเหตุใดเอาลองคิดดูซิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ยจากสามวิธีนี้สี่วิธีนี้อันไหนประหยัดที่สุดคำตอบคือ ถีบจักรยานนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นะหรือเดินก็ได้แต่เดินมันก็เหนื่อยใช่ไหมแล้วก็อาจจะสายด้วยนะครับ เพราะเขาต้องการรวดเร็วด้วยนะรวดเร็วด้วยแล้วก็ประหยัดมันต้องเราก็ต้องถีบจักรยานนะครับไม่เสียค่าน้ำมัน นะ วิธีเดินทางใดปลอดภัยที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุดเอาลองคิดดูสิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจากเมื่อสักครู่นี้ลองคิดดูสิเพราะอะไร มันคือการ ให้ผู้ปกครองมาส่งนะครับบางคนบอกว่าเดินมาเนี่ยมันก็ปลอดภัยนะ บ้านหนูนิดเดียวเองนะแต่รู้ไหมบางวันอาจจะเกิดฝนตกอ้าว เป็นอันตรายก็ได้นะครับหมาสุนัขนะครับระหว่างทางระหว่างเราเดินมานะครับก็อาจจะไล่กัดเราได้นะหรือขโมยขโจรอาจจะรอดัก รอดักปล้นเราอยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะคือผู้ปกครองมารับมาส่งนะครับ ผู้ปกครองมาส่งขับมอเตอร์ไซค์มาส่งปื๊ดหน้าโรงเรียนเลยโรงเรียนเรามีมาตรการว่าห้ามนักเรียนออกเมื่อเข้ามาแล้วถูกไหมต้องมีผู้ปกครองพาออกเท่านั้นถูกไหมครับเพราะนั้นมาส่งหน้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนปุ๊บจบปลอดภัยแล้วนะครับ หากวันนี้ มาถึง สองจุดสาม เขาบอกหากวันนี้นักเรียนตื่นเช้านักเรียนจะเดินทางไปโรงเรียนโดยวิธีใดเลือกเส้นทางใดเหมาะสมที่สุดนะ ถีบจักรยานไปโรงเรียนครับและเลือกเส้นทางนอกเมือง เพราะเลี่ยงรถติดและปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ให้คิดอย่างนี้ว่าถ้ารถมันติดเนี่ย เราเป็นจักรยานเนี่ยเราอาจจะคิดคิดอีกมุมนึงเราอาจจะเลาะเลาะเลาะไปได้นะครับแต่รถยิ่งเยอะ มันก็ยิ่งเกิดเหตุจากกับจักรยานได้ง่ายขึ้นนะครับเหตุเกิดเหตุจากเรา เกิดเหตุกับเราได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นถีบจักรยานไปโรงเรียนแต่ให้ใช้เส้นทางนอกเมืองโดยที่มีรถน้อยๆนะครับจะปลอดภัยกว่า สองจุดสี่ หากวันนี้นักเรียนตื่นสายและจะเดินทางไปโรงเรียนวิธีใดถึงเรียนได้ทันเวลาเพราะเหตุใดอ้าวลองคิดดูสิ ติ๊กตอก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  มันคือวิธี ให้ผู้ปกครองมาส่งนะครับโดยใช้เส้นทางนอกเมืองเพราะรวดเร็วกว่าแน่นอนเพราะการจราจรไม่ติดขัดมันอ้อมไกลหน่อยแต่มันไม่ติดนะครับนะ ง่ายง่าย อันนี้ครูต้องเปลี่ยนปากกาก่อน ปึ๊บ เปลี่ยนสีด้วย อ้าวเขาบอกว่าให้พิจารณาเปิดไปที่หน้าสิบเก้านะ ให้พิจารณานะครับ เหตุการณ์ที่ทำให้ เราเป็นปัญหากับเรานะครับ เป็นปัญหากับเรา นะเขาบอกเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นต้องเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีถ้ามันจะเป็นปัญหากับเรา มันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีถูกไหมอ่านหนังสือเป็นปัญหาไหมไม่เป็นนะครับ ขณะอะไรเป็นปัญหาให้ติ๊กให้ติ๊กถูกนะครับ นักเรียนทะเลาะวิวาทกันนี่แหละเป็นปัญหากับเรานะมันจะเราจะลุกหลงไหมหรือถ้าเราไปไปเป็นคนวิวาทเองเราอาจจะเจ็บตัวได้นะครับ ปลูกต้นไม้เป็นปัญหาไหม ก็ไม่เป็นนะครับไม่ได้เป็นปัญหากับใครนะไม่ได้ปลูกต้นไม้ถ้าถ้าว่าปลูกต้นไม้ทั้งวันเนี่ยอันนี้เออก็ว่าจะเป็นปัญหาสักหน่อยนะแต่ใครจะไปปลูกต้นไม้ทั้งวันถูกไหมห้องเรียนสกปรกอันนี้เป็นปัญหาแน่นอนนะครับนะเกิดอะไรได้เกิดอะไรได้บ้าง อาจจะมีหนูเข้ามาหรือแมลงสาบมาอยู่ในห้องเรียนนะครับก็ทำให้สกปรกและพวกเราก็อยู่กันในห้องเรียนก็ ไม่มีความสุขในการเรียนนะครับสอบได้คะแนนน้อยนี่ถือว่าเป็นปัญหาปัญหาใหญ่เลยนะครับ ทำความสะอาดบ้านเป็นปัญหาไหม ไม่เป็นนะครับบ้านก็สะอาดด้วยอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่คือ สิ่งที่เป็นปัญหากับเรานะเอาทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ให้นักเรียนฝึกใช้มันจะต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับจากการแก้ปัญหาทั้งแปดข้อ ทั้งสามปัญหาที่เลือกมาเนี่ยนะ เราจะต้องทำให้ปัญหานั้นมันประสบผลสำเร็จให้ได้อ่ะครูมี เขาบอกว่าแบบบันทึกปัญหาอ่าเป็นแบบบันทึกปัญหานะอันนี้เนี่ยคือการบ้านของเราแต่จะเป็นอีกอีกฉบับหนึ่งนะครับ ปัญหาแรกที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างคือนักเรียนทะเลาะวิวาทกันนะครับมีคำมีข้อคำถามเจ็ดข้อทำในหนังสือได้เลยแล้วถ่ายส่งมานะครับ มีหนังสือไหม อ๋อมีหนังสือนะมีหนังสือนะครับปัญหาคือทะเลาะวิวาทนะครับอ้าวสาเหตุ ของปัญหาที่เลือกคือนะ สาเหตุคือ ล้อปมด้อยกันนะล้อปมด้อยกันเช่นไอ้อ้วนไอ้ดำอะไรก็แล้วแต่นะครับไอ้นิ้วกุด อ้าวไอ้ ไอ้ลายมือไม่สวยอะไรถือว่าเป็นการล้อหมดนะครับเพราะฉะนั้นอาจทำให้เกิดการ อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้หรือ ไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่นะที่เราที่บางคนก็ยังทำกันอยู่นะครับนะหยุดนะครับ อาจเป็นสาอาจเป็นสาเหตุของปัญหาที่ทำให้เราทะเลาะวิวาทได้นะครับ เป้าหมายที่ในทำให้เราต้องแก้เป้าหมายที่เราต้องการจะแก้ในการใน ที่เราต้องการจะแก้ปัญหาครั้งนี้คือ ทำให้เพื่อนเลิกทะเลาะกันนะครับเพื่อนทะเลาะกันเป้าหมายคือเลิกให้เพื่อนเลิกทะเลาะกันกลับมาคืนดีกันนะ และวิธีและทางเลือกในการแก้ปัญหานะครับทางเลือกที่หนึ่งคือ ไม่ล้อปมด้อยเพื่อนนี่นะครับ ไม่ล้อปมด้อยเพื่อน สาเหตุว่าทำไมวิธีการแก้ปัญหาอ้าวทำไมมันถึงมาถึง ทุกคนรู้วิธีการแก้ปัญหาคือ อ่าเมาส์หาย นะครับ ไม่ล้อปมด้อยเพื่อน อ้าวแล้วทำไมเกี่ยวอะไรกับเรานะครับ ทุกปัญหาเริ่มจากตัวเรา ถ้าทุกอย่างทุกคนคิดว่าเริ่มจากตัวเรา ปัญหาในโลกก็จะหมดไปถูกไหมอ้าวถ้าถ้าฉันไม่ล้อ คุณไม่ล้อ ทุกคนคิดอยู่ในใจว่าเราจะไม่ล้อ ปัญหาไม่เกิดนะครับ มองข้อดีของเพื่อนแทนนะครับนะ แทนที่จะมองปมด้อย เขาอาจจะเป็นคนที่ลายมือไม่สวยเขาอาจจะเรียนเก่ง อ้าวเขาอาจจะเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง แต่เขาอาจจะเล่นกีฬาเก่งนะครับ เป็นคนดีอะไรก็ว่าไปนะ การแก้ปัญหา ทางเลือกที่หนึ่ง มีสองทางที่สองทางที่เราคิดมาเนี่ย เราจะเลือกทางไหนเป็นอันดับแรกนะ เพราะเหตุใดนะ สมมุติถ้าครูโอ๊ตเลือกทางที่หนึ่งนะ นะ เป็นสาเหตุของปัญหาที่ควรแก้อย่างที่โค้ชบอก ถ้าเราเลือกปัญหาที่อ้าว อันนี้ อันนี้ไม่สวย นะครับ สมมุติโค้ชเลือกปัญหาทางที่หนึ่ง อย่างที่โค้ชบอกว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราเริ่มจากตัวเองเนี่ย ปัญหาเริ่มจากตัวเองเนี่ย มันเราก็มันก็เกิดสังคมที่ดีคือเราไม่ล้อใคร ใครก็ไม่มาทำร้ายเราถูกไหม หรือทุกคนไม่ล้อกันก็ไม่มีใครทำร้ายกันนะครับ วางแผนแก้ปัญหาอย่างไรอ้าวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองก่อนเลย มองหาจุดเด่นและหากมองหาจุดเด่นของเพื่อนเพื่อมาทดแทนจุดด้อยนะครับ เตือนตัวเองนะครับ ให้พูดแต่จุดดีของเพื่อนนะ เพราะนั้นให้เน้นที่ตัวเองก่อน เริ่มที่ตัวเองก่อนนะครับ ทดสอบประเมินอย่างไรนะ สังเกตพฤติกรรมของเพื่อนว่าเวลาคุยด้วยแล้วยิ้มแย้มไหม มีมีพฤติกรรมที่ดีไหม มากกว่าการทะเลาะกันไหมนะครับ ทดสอบประเมินคือ พูดง่ายๆก็คือประมาณว่า เราแก้ปัญหาแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ทำการ แก้แล้ว จะเป็นอย่างไร อะไร อ้าว ไปดูการบ้านของเรานะครับ โค้ชยกตัวอย่างปัญหามาให้คือ สมมุติปัญหาที่เราอยากอยากได้คืออ้าวสอบได้คะแนนน้อย ปัญหาที่สามคือสอบได้คะแนนน้อย วันนี้นะครับให้ทำการบ้านหน้ายี่สิบห้านะ หน้ายี่สิบห้านะครับ การบ้านแค่หน้าเดียวนะ บอกมาว่าต้องการจะแก้ปัญหาสอบได้คะแนนน้อย สาเหตุที่เลือกเอาเฉลยให้สองอัน แน่นอน เกิดจากการไม่อ่านหนังสือก่อนสอบทำให้สอบได้คะแนนน้อย หรือเล่นเกมเยอะอะไรก็ได้นะครับ สาเหตุของปัญหาเขียนอะไรก็ได้ ที่มันจะเป็นสาเหตุของข้อนี้นะครับ ที่เหลือวิธีการแก้ทุกคนต้องหาเองนะครับสำหรับคาบนี้นานนิดนึงนะครับ เพราะมีกิจกรรมให้ทำหลายกิจกรรม และการบ้านมีหนึ่งหน้าหน้าเดียวนะครับ วันนี้ในคาบนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ